หลายคนได้ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วล่าสุดนี้นะครับนี่ผมบอกเลยว่าชุดนี้ทำสุดทำถึงมากตัวการ์ด N เนี่ยนะครับเลเซอร์ทุกใบอะแต่ละใบสวยๆทั้งนั้นเพื่อนๆดูฮะโอ้ยนี่นี่สวยนี่สวยนี่นี่เพื่อนๆดูขอบดิแต่ละใบนี่คือสีต่างกันหมดเลยนะนี่นะเห็นป่ะชอบฉากนี้มากเลยอะคือมันเป็นฉาก iconic ของเขาเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหดูไปนี้คือถ้ามีการ์ดนี้ในยุค เก้าสิบ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเรียกรุ่นพี่เลยอ่ะอันนี้แค่ N นะเพื่อนๆดูดิดูดิเจอใบนี้เข้าไปยอมใจฮะบอกเลยว่า Animate นี่ทำถึงมากนะครับนี่ดูดิ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ บอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณทุกคนนั้นจะโคตรมีความสุขเพราะว่าแบรนด์ต่างๆนั้นเขาทยอยนะครับผลิตสินค้าต่างๆที่อยู่กับพวกคุณมาตั้งแต่สมัยพวกคุณยังเด็กเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะนี่ครับคอลเลคชันนี้ครับเป็นชุดล่าสุดจาก Animate เลยกับคนเก่งฟ้าประทาน YuYuHakusho หลายคนได้ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วล่าสุดนี้นะครับนี่ชุดที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นชุดล่าสุดจาก Animate เลยที่ผลิตออกมาแล้วผมบอกเลยว่าชุดนี้ใครที่ชอบนะคือเมื่อก่อนเนี่ยการ์ดอะไรต่างๆที่มีความวิ่งวับวิ่งวับอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าชุดนี้ทำสุดทำถึงมากมีอะไรให้ได้สะสมกันบ้างไปลุยกันมาดูกล่องนอกกันก่อนอย่างกล่องนอกนี้นะครับก็จะเป็นลาย YuYuHakusho เลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็จะมีโลโก้นี่ Animate ในตำนานอยู่ตรงนี้นะครับเปิดกล่องออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีข้างในแบบนี้เนี่ยทั้งหมดสองบล็อกด้วยกันนะครับตัวกล่องของเขาเนี่ยก็ดีไซน์สวยงามเหมือนเดิมแหละนะครับแล้วก็ข้างหลังนี้เว้ยเขาจะมีรายละเอียดของการ์ดต่างๆบอกอยู่นะครับว่าคอลเลกชันเนี้ยเขามีการ์ดประเภทไหนอย่างไรบ้างผมไล่เรียงเลยนะอ่ะในชุดนี้นะครับถ้าเป็นการ์ด N ธรรมดาเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบสอง ดีไซน์ส่วนการ์ด R หรือการ์ด Rare เนี่ยทั้งหมด สามสิบสอง ดีไซน์เช่นเดียวกันรวมถึงการ์ด เอส อาร์ นะครับหรือว่า Super Rare เนี่ยสี่สิบแปด ดีไซน์สี่สิบแปด แบบครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ หรือว่า Super Rare เนี่ยอีก สิบหก แบบรวมถึงการ์ด ยู อาร์ นะครับหรือว่า Ultra Rare Card เนี่ยทั้งหมดอีก แปด แบบด้วยกันรวมถึงนี่ข้างหน้าผมตรงนี้ครับเป็น big card นะครับทั้งหมด แปด แบบอันนี้คือลายผมบอกเลยว่าตัวแบบนี่ดูดิเลเซอร์ต่างๆนี่นะครับสุดๆเลยครับชุดนี้นะครับเอาเป็นว่ามาดูกันหน่อยแล้วกันว่าแต่ละการ์ดนั้น detail รายละเอียดเป็นอย่างไรอ้อลืมบอกไปนิดนึงนอกจากการ์ดนะครับที่เป็น big card ตรงนี้แล้วอ่ะชุดนี้ครับยังมีการ์ดระดับ Ghost Rare หรือว่า จี อาร์ ที่พวกเราทุกคนนะครับน่าจะต้องไปลุ้นแล้วก็ไปตามหากันคือการ์ด Ghost Rare เนี่ยนี่ตามข้างหลังนี้นะเขาจะมีบอกเลยครับรายละเอียดบอกเลยว่าจะมีทั้งหมด หก ดีไซน์ด้วยกันและทั้งหมด หก ดีไซน์เนี่ยนะครับคือ หนึ่ง ดีไซน์เนี่ยจะมีเพียงแค่กี่ใบนะฟิล
สามดิ
สามใบหนึ่งดีไซน์มีแค่สามใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับคือคือจริงๆหกดีไซน์ก็ครบแล้วแต่ว่าถ้าทั้งหมดบนโลกใบนี้เนี่ยการ์ด จี อาร์ หรือว่าการ์ด Ghost Rare ในชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยมีแค่สิบแปดใบบนโลกใบนี้เท่านั้นเว้ยแล้วนี่คืออันเนี้ยเดี๋ยวกล่องนี้ผมยังไม่ได้เปิดลุ้นนะฮะจะต้องมาเปิดลุ้นหน่อยนะฮะว่าจะได้ลุ้น Ghost Rare หรือเปล่า
นั่นสิ
ก็อยากจะลุ้นชุดนี้เหมือนกัน
เออ
นะครับซึ่งนอกจาก Ghost Rare แล้วเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ทาง Animate เขามีการจัดงานเนาะที่เป็นงานอีเวนต์ประจำของเขานะฮะซึ่ง ในส่วนของ YuYuHakusho เนี่ยก็จะมีการ์ดคอลเลคชันพิเศษที่เป็นการ์ดโปรโมทด้วยนะครับที่ใครก็แล้วแต่ที่ไปในงานนี้ฮะก็จะได้ตัวการ์ดโปรโมทไปด้วยเอางี้ดีกว่าวันนี้จริงๆผมมีโปรโมชั่นต่างๆของทาง Animate เนี่ยมาบอกด้วยแต่ว่าก่อนจะไปฟังโปรโมชั่นกันเรามาดูรายละเอียดการ์ดกันก่อนว่าแต่ละคอลเลคชันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากการ์ด N ครับคือบอกเลยนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการ์ด N น่ะเวลาที่เราได้การ์ดที่เป็นตัว N นำหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะเป็นการ์ดแบบธรรมดาแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าชุดนี้ดูดิอันนี้คือทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะกระจายให้ดูวางบนโต๊ะให้ดูเลยว่าแต่ละใบเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าที่ผมสังเกตดูนะครับชุดนี้เพื่อนๆครับตัวการ์ด N เนี่ยนะครับคืออยากจะบอกว่าเลเซอร์ทุกใบอะแต่ทีนี้มันจะมีเลเซอร์มากน้อยเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะอยู่ที่ความ rare ของการ์ดด้วยนะครับแล้วก็ที่ชอบมากเลยนะคือสีสันของ N สีสันของ N เนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็บางคอลเลคชันนะก็อาจจะมีแบบถ้า N คือขอบการ์ดเนี่ยจะเป็นสีเดียวแต่อันนี้คือดูดิดูสีดูขอบดินี่นี่เพื่อนๆดูขอบดิแต่ละใบนี่คือสีต่างกันหมดเลยนะนี่นะเห็นป่ะขอบส้มขอบม่วงขอบน้ำเงินขอบฟ้าคือมันสีมันแบบโอ้โหมันละลานตามากอะชุดนี้อันนี้แค่
ครับอ่าใช่
N นะเพื่อนๆดูดิพี่มาดูหลังการ์ดหน่อยเนาะก็จะเป็นตัวละครหลักของทาง YuYuHakusho อยู่แล้วนี่ครับนี่ก็จะเป็นเหมือนฉาก grand นะ
เออ
นะนี่ทำได้สวยงามเลยนะครับนี่การ์ด N ผ่านไปมาต่อกันที่การ์ด R ครับคือตัว rare อีกสามสิบสองดีไซน์บอกเลยว่าการ์ด R ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันเมื่อกี้การ์ด N นะมันจะเป็นรูปเหมือนแบบพลุใช่ไหมส่วนการ์ด R ตามคอนเซปต์ของการ์ด R เลยมันจะมีความวิ้งวับนะครับของเลเซอร์นะครับที่มันอยู่ข้างในนี้นะนี่นะแต่ละใบสวยๆทั้งนั้นเพื่อนๆดูฮะอืมโอ้โหนี่นี่สวยนี่สวยวิงวิงเฟียวจาดเฟียวจาดนี่นะครับเป็นแบบฟลอยๆเลยนะครับเนี่ยนะคือเมื่อก่อนนี่ถ้าสมัยแบบยุคเก้าสิบนี่พวกเรานี่กรี๊ดเลยนะได้การ์ดพวกนี้นะดูดิ สุดจัดสุดจัดแล้วมีอย่างนี้แบบถ้าเก็บได้ครบนี่คือโคตรฟินเลยนะเนี่ยโอ้โหดูไปนี้นี่คือแบบที่สุดแล้วนะคือมิติของของความเหลื่อมของสีต่างๆนะครับนี่คือการ์ด R นะครับสวยมากครับสวยมากเอาละการ์ด R ก็คือมีให้สะสมทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองดีไซน์ด้วยกันนะครับแล้วก็คือก่อนหน้านี้นะหลายๆคนนะครับอ่ะได้เก็บสะสมการ์ดเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าความซ้ำของตัวบ้างอะไรบ้างเนาะแต่อันเนี้ยถ้าที่ผมดูนะไม่ซ้ำลายนะเพราะฉะนั้นก็คือมันคือสีสันเลยในการที่จะเก็บสะสมเพราะว่าเราอะแฟนการ์ตูนเนี่ยเราก็อยากเก็บภาพความทรงจำที่มันเกิดขึ้นอะเป็นฉากในการ์ตูนเนี่ยหลากหลายฉากเนาะ
อ่าใช่
อันนี้เราก็ได้เห็นเหมือนได้เห็นหลายฉากเลย
ต่อ
นะครับในการ์ตูนของคนเก่งฟ้าประทานเนาะอ่าผ่านไปลุยกันต่อครับ เอส อาร์ ความที่เป็นแบบว่ามีวิ้งวับอย่างเดียวไม่พอครับนี่ครับเรืองแสงมาแล้วครับเออคือถ้ามีการ์ดนี้ในยุคเก้าสิบเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเรียกรุ่นพี่เลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ขอหน่อยดิ <laughs> อันนี้เนี่ยคือการ์ด เอส อาร์ เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด ดีไซน์เพื่อนๆดูดิ อันนี้คือทั้งหมดแล้วนะฮะ นี่ดูครับความวิ้งวับของเขานะ โดยเฉพาะใครนะครับที่ชอบแบบความเป็นแบบพรีเมียมของการ์ดนะครับ บอกเลยว่า Animate นี่ทำถึงมากนะครับ นี่ดูดินะเมื่อกี้เนี่ยทั้ง N ทั้ง R เนี่ยจะเป็นแนวนอน ในส่วนของ เอส อาร์ เนี่ยจะเป็นการ์ดแบบแนวตั้งนะฮะ สวยๆครับทุกใบนะครับเนี่ยอ่ สุดจัดสุดจัดนะครับโอเค เอส อาร์ ผ่านไปไปกันต่อครับที่ Special Super Rare หรือว่า เอส เอส อาร์ ซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ยสิบหกใบอยู่ในมือผมเรียบร้อยนี่นะครับชอบฉากนี้มากเลยอ่ะคือมันเป็นฉาก iconic ของเขาเลยเนาะ
ใช่ใช่
นี่นะครับเออสวยจัดนะครับเท่าที่ดูในลายนะครับมันจะมีความแบบเลเซอร์เนี่ยมันจะมีทั้งฉากหลังแล้วก็จะมีความมี glitter มีอะไรพวกนี้นะ
เออ ใช่ใช่
ทำถึงมากครับนี่ครับดูดิสวยนะวิงวับนะมีอันนี้คือคลี่มาขนาดนี้นี่คือที่สุดแล้วนะไม่อยากจะนึกถึงเลยว่าถ้าสมมติว่าชุดนี้นะเนี่ยเอาเอาเฉพาะแค่
ว่า
เอส เอส อาร์ นี่ก็เลยนะเอาไปแบบว่าใส่กรอบอะ
เออ
คือเรียงเลยอะตั้งแต่ใบหนึ่ง สอง สามนี่ไปถึงใบสิบหกอะแล้วก็ใส่กรอบนี่นะนี่โคตรสุดเลยนะชุดนี้
ใช่
เนาะคือถ้าชอบคนเก่งฟ้าประทานอยู่แล้วนี่คือโคตรใช่นะครับชุดนี้ดูดิอุ้ยสวยจัดสวยจัดมาต่อกันที่ระดับต่อไปคือ ยู อาร์ ครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าสุดอีกแล้วครับแล้วก็สีของความพรีเมียมแน่นอนมาเป็นขอบทองแบบนี้ว้าวนี่เอาเรื่องครับนี่ครับสุดจัดอะซึ่งการ์ด ยู อาร์ นี้มีทั้งหมดแปดแบบแปดดีไซน์ด้วยกันนะครับสวยๆเลยครับดูดิแต่ละใบเท่าที่สังเกตนะครับ
ใช่
ยู อาร์ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นคือสี่ใบแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนฉากรวมนี่นะครับอ่านี่สี่ใบแรกและพอมาใบที่ห้าครับก็จะเป็นตัวละครหลักนี่นะครับเออ
พลิกพลิกด้านอยู่
อ๋อ <laughs> ขออภัย
เอ๊ะ
นี่ครับปึ๊บอ่ะนี่ต้องอย่างนี้ต้องทางนี้
เออ ครับ
นะครับพอใบที่ห้านี่ก็จะเป็นตัวละครหลักของเขากว่าจะได้ครบนี่ผมบอกเลยว่าก็อาจจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่
เนาะแต่ว่าสนุกครับสนุกแน่นอน
แน่
นะครับอ่ะนอกเหนือจากตัว ยู อาร์ ยังมี big card อีกแปดแบบย้อนไปวัยเด็กนะครับหลายคนจะชอบการ์ดใบใหญ่ๆ
อืม
นะครับคุณชอบใบไซส์ไหนครับฟิล
จริงๆชอบใบใหญ่ๆนะ
ใบใหญ่ๆ
ดูแล้วแบบเห็น detail อะไรเงี้ยดูเต็มตาดิ
อ๋อคือมันต่างกันนะคือถ้าจะเอาไปเล่นเนี่ยเมื่อก่อนเราเขี่ยไพ่เนาะยังไงมันต้องเล่นใบเล็กอยู่แล้วแต่มันก็จะมีแบบใบใหญ่คือถ้าใบใหญ่เนี่ยจะเน้นสะสมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันนะคืออย่างพี่เนี่ยก็จะมีเขี่ยใบใหญ่ก็มี
ครับ ใช่ใช่ โอ้เอาใบใหญ่เขี่ยเลยโอ้
เออมีใบใหญ่เขี่ยเลยแบบนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูใบใหญ่ของชุดนี้หน่อยบอกเลยนะใครที่ชอบการ์ดที่เป็นแบบเลเซอร์แล้วลายกระจกแบบเทพๆชุดนี้โคตรใช่นี่มาครับเริ่มต้นจากใบนี้เลยครับนี่ครับเพื่อนๆดูลายกระจกเขาเป็นไงคือลายกระจกเต็มตาแล้วการ์ดหนามากเลยเนี่ยคือความหนานี่คือแบบหนาจัดเลยอ่ะสวยมากครับอ่านอกจากฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นลายเลเซอร์นะครับพลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับอันนี้ก็คือเป็น
ใช่
detail นะครับของในส่วนของด้านหน้าปกเขานะครับเป็นฉาก grand อีกหนึ่งฉากที่เร้าใจนี่นะครับเอออันนี้ก็คือเป็นคอลเลกชันนะครับของ YuYuHakusho ทั้งหมดนะครับและแปดใบเรียงตรงนี้นะนี่นะโอ้โหสวยชอบใบนี้จังเลยอะสีทองคือผมเป็นคนชอบสีทองอยู่แล้วแล้วดูดิเจอใบนี้เข้าไปยอมใจฮะสวยมากเลยครับชุดนี้นะครับก็ถ้า อยากได้นะครับผมบอกเลยว่าต้องเก็บนะต้องเก็บนะนะครับนี่คือทั้งหมดแปดใบนะครับนี่คือครบแล้วนะครับสำหรับคอลเลคชันที่เป็น big card นะครับทีนี้อ่ะผมว่าได้เวลาที่เราจะมาลุ้นกล่องนี้แล้วนะ
ใช่ครับผม
โอเคอ่ะลุ้นกันหน่อยเผื่อว่าจะเจอแบบตัว จี อาร์
เออ
Ghost Rare ต้องลุ้นสักนิดหนึ่งนะในระหว่างผมเปิดลุ้นเอางี้ผมให้เพื่อนๆนะครับดูคอลเลคชันการ์ดซะหน่อยแล้วกันว่าทั้งหมดเนี่ยในคอลเลคชันเขาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
N เป็นยังไง R มีอะไรบ้าง เอส อาร์ มีอะไรบ้าง เอส เอส อาร์ มีใบไหนบ้างนะครับไปดูกัน นี่นี่ชอบตรงนี้สามารถเด้งขึ้นมาอย่างนี้ได้มี
เอสเอ
feeling แบบว่าทรงกล่องจุ่มในปัจจุบันเนี้ยอ่ะนี่ดูดิสุดจัดสุดจัดอ่ะทีนี้เท่าที่ผมดูนะหน้าปกเนาะคือในกล่องนี้มีสามลายคือรายละเอียดเขาไปยันกล่องเลยนะเนี่ยเนาะนะครับอ่ะโอเคมาลุ้นนะครับมาลุ้นว่าจะได้อะไรดึงออกมาครับก็จะเป็นเล่มอย่างนี้และแน่นอนครับเปิดออกมาครับฟึบหนึ่งฟึบสองก็จะเป็นมีอะไรบ้างอุ้ยโอ้โหสุ่มหกใบดูดินี่แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเรื่องราวเขานะในการ์ตูนนะฮะคือบางคนเนี่ยอาจจะลืมว่าเอ๊ะตอนนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องราว
ใช่
story เป็นยังไงก็มาติดตามนะฮะในตรงนี้ได้ด้วยนะเนาะจะเป็น story นี่คือลายเส้นอีกอย่างหนึ่งของ Animate เลยนะฮะสวยๆนะฮะอ่ะลุ้นกันนะลุ้นกันนะ จี อาร์ วะ
ที อาร์ ทีอาร์
จี อาร์ นะจี อาร์ นะปั๊บ R ครับปึ๊บ เอส เอส อาร์ ครับนี่คือเปิดแค่สองใบนี่เจอ เอส เอส อาร์ แล้วนะ
เอส เอส อาร์ ก็โผล่เลย
สนุกนะชุดนี้เอาจริงๆแล้วนะเนี่ยดูดิผมอาจจะมือดีก็ได้นะ
เออ
คนมันมาเพราะว่าดวงอ่ะ
โอ้โห
เออนี่นี่
อันนี้ เอส อาร์ ครับ
เอสอาร์ ครับ R เอส อาร์ เอส อาร์ ดูดินี่ขนาดเปิดมาแค่สามใบนะเจอ
อ่ะ
อาร์ หนึ่ง เอส เอส อาร์ หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง แล้วนะ
อือหือ
โอ้โหมือถึงคนมือถึง
โอ้โห
คนมือถึงฮะ
ครับ
<laughs> นี่นะครับ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบแล้วก็ R ครับอ่าไม่รู้ว่าหนึ่งในสิบแปดใบของโลกเนี่ยจะอยู่ในมือผมหรือเปล่า
อ่ะ
ลุ้นนะผมก็ลุ้นเรื่อยๆนะปั๊บ R ครับเออ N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  นี่อุ้ยลืมลืมบรรยายตรงนี้ไปฮะคือ detail ตรงหลังการ์ดนี่นะที่เขาเอาการ์ดไว้เนี่ยมันจะเป็น detail ของของฉากในในการ์ตูนอ่ะเนี่ยมันจะเป็นฉากในการ์ตูนเลยนะนี่นะคือรายละเอียดเขาทำสุดทำถึงมากเนาะ เอาแล้วในระหว่างผมนั่งแกะไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าใครอยากได้ชุดนี้ต้องรีบไปตามนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้อันนี้บอกเลยนะว่าเฉพาะรอบ pre-order เท่านั้นทุกคนเมื่อสั่งซื้อหนึ่งลังนะครับเขาจะแถมฟรีเลยคือการ์ด promo ปั๊มทองแบบสุ่มให้หนึ่งใบนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดห้าแบบให้สะสมและถ้าสั่งซื้อครบห้าลังแถมฟรีไปเลยครับการ์ด promo ปั๊มทองแบบครบชุดไปเลยห้าใบด้วยกัน อันนี้คือเด็ดมากเพื่อนๆเชียร์นะฮะห้าลังไปเลยแล้วกันนะ ช่องทางการสั่งซื้อก็สามารถไปซื้อกันได้ที่ Shopee นะครับหรือว่าที่ Line Shopping หรือว่าจะไปที่หน้าร้านก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Animate Run สาขาพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับหรือว่าจะไปที่ Animate Run สาขาเมกาพลาซ่าวังบุรพาชั้นห้านะครับก็สามารถไปได้ หรือว่าจะไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายก็ได้ครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับไม่ว่าจะเป็นร้านทาโนชิคาเฟ่ที่ชลบุรีครับหรือว่า ดี เอ็ม เค Collector ที่ดอนเมือง ร้านโหลแก้วในวันวันอันนี้อยู่ในออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นร้าน Basing Coffee Retro Station ที่ปทุมธานีใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับหรือว่าใครที่ชมคลิปนี้อยู่ผมปักพิกัดให้ในคอมเมนต์หรือว่าในตะกร้าเรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของความสุขนะครับที่วันนี้เนี่ยผมมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง ในการที่ได้เก็บคอลเลคชันต่างๆ กับการ์ตูนที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ตั้งแต่พวกเรายังเด็กๆกันอยู่เลยนะครับเพื่อนๆแหละครับใครอยากมีความสุขแบบผมโดยเฉพาะวัยรุ่น เก้าสิบ เนี่ยบอกเลยว่าชุดนี้สนุกมากน่าเก็บมากใครอยากเก็บปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปตามกันได้ ติดตามให้ดีว่ารอบหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้กับเพื่อนๆนั้นได้รับชมกันวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย